จักรยานมาเจอเห็ดเผิ่งพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้จะเอาขา ดอกนี้จะเอา <laughs> เบิ่ง นี่อีกอยู่เด้อเบิ่ง อุ้ย นี่ อึ๊บ อึ๊บปู <laughs> ปั่นจักรยานไปหาหมู่พ่อเห็ดบู <laughs> ดอกบักใหญ่นึงเอาขาจ้ะ นี่เอาขา มีอีกอยู่เด้ บ่ได้เอามีดมาพร้อมกัน อยากเอาแต่ขา เบิ่ง คุณดอกหนึ่งพี่น้อง อึ๊บ ดอกนี้อันนี้แล้วแก่แล้วโอ้ดอกหนึ่ง หลายอยู่จะเข้ามาบ่ทัน ไอ้สี่ดอกทางคนพี่น้อง ชึบ ดู มันต้องมีอีกเดี๋ยวสิไปหาอีกอยู่พี่น้องดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิกลับไปเอามีด ตัวละ เดี๋ยวกลับไปเอามีดนะ สองดอกอยู่พุ่นเขาก็จะเอาขา ไปเอามีดก่อน เฮ้ย <laughs> พอมันมาพออยู่กับแถวบ้าน นั่นจ้ะ ดอกนึง นะ เดี๋ยวไปเอามีดเนี่ยหมู่บ้านอยู่หั่น <laughs> อีกสองดอกสามดอก เดี๋ยวขา ขามันกันใหญ่อีกดอกนึง ก็จะสิพอ พี่น้อง ไปแล่นไปเอามีดก่อนพี่น้อง เออหลายดอกอยู่ แล่นไปเอามีดมาเด้อ บ้านเตาขาจ้ะ เอาขาได้ เอาขาไปถอดดอกหนึ่งจะเฒ่าแล้วก็สิบ่เอา มีดไม่แก่พอ นั่น ฝนตกเศร้าหนึ่งพี่น้องเนี่ยฝนทุนหนึ่งอยู่ทางฝน <laughs> น้องบ่คิดว่าเห็ดเผิ่งสิมาเกิดอยู่ตรงข้ามหมู่บ้าน เนี่ย เอาขา สองดอก สองดอกสามดอกสาม ผิด ได้ขาค่ะ ทางเห็นอีกอยู่ได้ดอกนึง แต่ว่ามันเฒ่าคือว่า เฒ่าเบิดมาบ่ทันค่ะแต่เฮ็ดงานเอาแต่ขาก็ได้อะ ขาก็ได้เลย มาบ่ทันดอกนึง เฒ่าคักแล้วบ่เอา <laughs> สามดอกเฒ่า เฮ็ดอัน <laughs> ตักออกงามๆเนี่ย อันนี้คือมาบ่ทันค่ะแต่ว่าบ่เอาถ่ายเบิ่งซื่อๆพอแล้วค่ะขา หลายเฒ่าทิ่มเบิด อาจจะเฮ็ดงานหลายดอกอยู่ทางพู้นคือกัน สวยพิฆาตจ้ะ ได้ดอก ก็ได้ ขาแน่นเอียงปึ๊ก งามพร้อม ไปเอามีดมาแล้วพี่น้องบ้านมีดอยู่ตรงข้ามบ้านจ้ะ อีนี่มันเฮ็ดหยังก็สิว่า คือบ่พอว่าเฮ็ด ได้ โอ้พี่น้อง คนโชคดีไปใส่กระเพาะเห็ดเขาว่า คลิปสั้นๆพี่น้อง นี่บ่เดี๋ยวฟ้าวพี่น้องจ้าฟ้าวไปหาหมู่ ตัดแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวไปเอานี่ออก เขาจะเอาไปสูบตัวหมู่เขาจะเอาไปสูบได้แบบมันสิ เห็นบ่นอนบ่บ่ตัดก็ได้ โอเคพี่น้องเขาสิไปหาหมู่ข่อย ไปหลายเติบ บ๊ายบายพี่น้องบรรยากาศ ปั่นจักรยานไปหาหมู่เบิ่งเห็ด <laughs> ไม้ร่วงแล้วเพื่อนๆจ้า หาเห็ดลม ถ้าบ่เอาพี่น้องเอาไว้มันหน่อยซะก็จะถอนขึ้น เพราะว่า มีดอกเดียวเห็ดลม จักรยานไปขึ้นหมู่ย่างกลับบ้านมันไม่ซื้อเห็ดเบิ่งเห็นบ่ ดอกเห็ดข่อย <laughs> เอ้ยกลับบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านหิ้วมาจนว่าหนักเติบอยู่เดะนี่ข้อยสิเฮ็ดขามันแล้วข้อยสิเอาไว้ให้หมู่ทอดกรอบ อันนี้ก็สิเอาให้หมู่เบิดนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าสิเฮ็ดไว้ให้เพิ่น นะ ดอกงามพอดี ได้เนาะ คิดว่ามันสิเกิดอีกอยู่เดะข้อยว่าก็บ่แน่เดี๋ยวท่าเบิ่งมื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเฮ็ดเห็ดพี่น้องนั่นเก็บจักร อยู่ข้างหนทางพี่น้องจักรยานไปให้หมู่ ขาเห็ดลวกไว้ขาวงามงามนะ พี่น้องลวกนิดนึง ประมาณจักห้านาที แล้วก็จะเป็นออกน้ำเย็น เพิ่นเอาไว้ทำหมกจ้ะลวกไว้ให้หมู่เพิ่นบ่มีเวลามาเอาซ้ำก็เลยลวกไว้เพราะว่าคันมื้ออื่นมันสิเป็นหนอนเป็นหยังไป นะแต่ว่าขาบ่เป็นหนอนจ้ะที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ ลวกไว้แล้วก็สิไปนอกน้ำเย็น ซุปแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนฟองน้อยๆก็เอาขึ้นได้จ้ะ เอาขึ้นได้แล้วแล้วเป็นนอกน้ำเย็น บ่ต้องลวกโดนจ้ะ